รยากาศในพื้นที่ของจังหวัดยะลาของเรากันก่อนนะคะคุณพิกุลทิพย์ค่ะในพื้นที่ของอำเภอเบตงต้องบอกว่าหลังจากมีการเปิดด่านพรมแดนเบตงก็ทำให้นักท่องเที่ยวฝั่งมาเลเซียเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในพื้นที่ของอำเภอเบตงจำนวนเงินนะคะก็สะพัดหมุนเวียนสร้างในเรื่องของรายได้แล้วก็กระตุ้นในเรื่องของเศรษฐกิจด้านพ่อค้าแม่ค้าก็บอกว่าดีใจค่ะหลังจากสถานการณ์โควิด
ค่ะ ค่ะ
สิบเก้า เนี่ยผ่อนคลายคลี่คลายเบาบางลงเพิ่งจะได้มีโอกาสจับเงินมาเลค่ะก็เป็นไปอย่างคึกคักเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ
ที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาภายหลังจากที่ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ชุดใหญ่ค่ะหรือว่าสบค เห็นชอบการเปิดด่านทางบกจุดผ่านแดนถาวรจำนวน สิบเจ็ด จังหวัด สามสิบเอ็ด ด่านซึ่งด่านพรมแดนเบตงก็เป็นหนึ่งด่านที่ได้เปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะโดยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า จังหวัดยะลามีการตรวจพบผู้ติดเชื้อยืนยันไม่ถึงวันละ ห้า คนและผู้ติดเชื้อเข้าข่ายเพียงหลักสิบส่งผลให้สถานการณ์การท่องเที่ยวในพื้นที่เริ่มกลับมาคึกคักโดยเฉพาะจุดเช็คอินในเขตเทศบาลเมืองเบตงซึ่งมีการตกแต่งไฟตามถนนใจกลางเมืองเพื่อให้บรรดาพ่อค้าแม่ค้านำสินค้ามาวางจำหน่ายพบว่ามีพี่น้องประชาชนคนไทยและนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติพากันมาท่องเที่ยวแล้วก็จับจ่ายใช้สอยเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะโดยเฉพาะของฝากและสินค้าพื้นเมืองแต่ว่ายังคงมีในเรื่องของมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเข้มงวดด้วยค่ะ
ในส่วนของแม่ค้าขายข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ ก็ได้บอกว่าหลังจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า เริ่มเบาบางขึ้นค่ะ ก็ทำให้การท่องเที่ยวในพื้นที่ของอำเภอเบตงจังหวัดยะลา มีนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซีย สิงคโปร์ ซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวหลักนะคะ แล้วก็คนไทยบางส่วนเดินทางมาท่องเที่ยวค่ะ มาทำธุรกิจทำให้ภาคธุรกิจตลอดจนสถานประกอบการค่ะ ก็กลับมากระเตื้องขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยตั้งแต่เปิดด่านพรมแดนมานานถึง สอง ปีนะคะ การค้าจากที่เมื่อก่อนค่ะ ไม่ได้เคยเห็นเงินมาเลเซียเลย ตอนนี้ก็ได้จับเงินมาเลเซียแล้วค่ะ และตั้งแต่เปิดด่านก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดี แล้วก็มีเงินมาเลเซียสะพัดในพื้นที่พื้นที่ของอำเภอเบตง โดยนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติค่ะ ต่างเดินทางเข้ามาเป็นจำนวนมาก ซึ่งก็ทำให้เกิดเงินสะพัดและเกิดหมุนหมุนเวียนในพื้นที่ค่ะ ทางด้านของผู้ประกอบการนะคะ ก็มีรายได้หลังจากที่ต้องประสบกับสถานการณ์ซบเซามานานกว่าสอง
ค่ะ
ปีที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ โดยตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายนนี้ค่ะ ประเทศไทยเรานะคะ ก็จะมีการปรับมาตรการการเดินทางเข้าประเทศไทยอีกครั้ง โดยจะมีการยกเลิกการกักตัวทุกรูปแบบสำหรับคนไทยค่ะ และไม่ต้องลงทะเบียนผ่านระบบ Thailand Pass และจะไม่ต้องตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ก่อนเข้าประเทศไทยค่ะ แต่สำหรับชาวต่างชาตินั้นก็ยังคงต้องลงทะเบียนในระบบ Thailand Pass และสำหรับผู้ที่ได้รับวัคซีนครบตามกำหนดแล้วนะคะ ก็ให้แนบหลักฐานการรับวัคซีนและแนบหลักฐานประกันสุขภาพวงเงินไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น ดอลลาร์สหรัฐค่ะและในกรณีที่ยังไม่ได้รับวัคซีนหรือว่า
เสียงสะท้อนที่ดีจากพ่อค้าแม่ค้าในอำเภอเบตงนะคะว่าเงินเนี่ยกลับมาสะพัดก็ทำให้
รับวัคซีนไม่ครบโดสหรือว่าไม่ครบตามกำหนดนะคะก็ต้องแนบหลักฐานการตรวจเชื้อโควิดสิบเก้า
ลืมตาอ้าปากได้หลังจากที่ห่างหายกันไปสองปีกับสถานการณ์โควิดสิบเก้าอีกหนึ่งพื้นที่ค่ะในจังหวัดสงขลานะคะเขาได้
ที่ออกภายใน เจ็ดสิบสองชั่วโมงก่อนเดินทางอีกด้วยค่ะ
มีการเดินทางไปในพื้นที่ของจังหวัดพัทลุงไปดูใน
ค่ะก็เป็น ค่ะเรียกว่า